Morning ค่ะเพื่อนๆกาแฟ ดาจะคิดว่าดาจะมาเช็ค fig วันนี้ดาคิดว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับการที่ดาจะเก็บ เพราะว่านะโน่นโน่นโน่นเห็นไหมคะดำๆอันนี้คือจะเห็นง่ายมากเพราะว่าโอ้นี่นี่นี่ นี่หนึ่งลูก อันนี้ลูกเล็กค่ะ เห็นไหมคะมันแตกเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อย ลูกตะติ้งหนองของเราค่ะ หนึ่งลูก หนึ่งลูกจ้า อีกหนึ่งลูกค่ะเพื่อนๆตะติ้งหนองเลยเนี่ย ตะติ้งหนองเนี่ยโอ้ลูกนี้นี่อร่อยแน่ๆค่ะเพื่อนๆดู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 ความนี่เขา อุ้ยตอนแรกดาคิดว่า จะเก็บวันนี้วันสุดท้ายเพื่อนๆค่ะยังมีอีกให้เล็มอีกสักรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเห็นลูกใหญ่ๆนะมันยังมีอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไอ้ลูกพวกอย่างเงี้ยค่ะ คือเนี่ย ไม่ทันแล้วค่ะ เดี๋ยว autumn มา winter มาเขาก็ต้อง drop ทิ้งค่ะ ไปดูต้นนี้หน่อยค่ะ เพราะว่า คิดว่าเห็นอยู่สองสามลูกอยู่ค่ะสองลูก นี่ค่ะ บาบาร่าดูนี่ลูกนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเอ้ยนี่ดูซูมซูมดูนะคะเนี่ย ลูกนี้นี่มันจะอร่อยมากดิฉันจะให้สามีกินค่ะ ไว้ให้สามีกินแล้วดิฉันจะกินลูกนี้เพราะว่าลูกนี้ก็อร่อยแต่เล็กลงมาหน่อย ลูกนี้คือแบบว่ากำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันเต็มมือจริงๆดูดิ เนี่ยเก็บสดๆมาเพื่อนๆนะคะ เนี่ยถ้าใครไม่มีนะปลูกนะ แล้วก็ดาจะบอกว่าตอนนี้ดาเพาะไว้อะมันเกิดแล้วนะ ถ้าใครอยากได้อะทักนะ ทักนะ